มารดาเป็นคนไทยนะคะ ไม่ได้ฝากครรภ์ มาที่โรงพยาบาลราชวิถี มาด้วยการชักหลายรอบ ซึ่งอันนี้ใครที่ดูแลมารดาจะรู้ว่ามันเป็นฉุกเฉินมากเลยนะคะ มีสองประเด็นโควิดด้วย แล้วก็ชักด้วยนะคะ ทำอัลตราซาวด์ก็เจอว่าเป็นแฝดสาม แล้วเป็นเด็กที่อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบแปด อาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด อันนี้จะเป็นภาวะที่ วิกฤตสำหรับหน่วยทารกแรกเกิดอยู่แล้วนะคะ พอคลอดออกมาเด็กเหล่านี้ทั้งสามคนมีภาวะหายใจล้มเหลว ไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วก็ย้ายมาที่สถาบันเรานะคะ ย้ายมาพร้อมกันสามราย แล้วก็เป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด เพราะฉะนั้นพวกนี้ปกติแล้ว ถ้ามีภาวะหายใจล้มเหลว เป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู อยู่แล้ว แต่ว่าของเราเนี่ยก็ต้องมาอยู่ในห้องลบที่สถาบัน แต่ว่าบังเอิญเรามีเคส คนไข้ที่เป็นโควิดอยู่แล้ว สองราย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเปิดห้องแยกให้เด็กเหล่านี้ทั้งสามคน แล้วก็ทีมพยาบาลก็ต้องมาดูแล เหมือนเด็กที่อยู่ใน ไอ ซี ยู นะคะ พวกนี้เนี่ยเด็กหายใจเองไม่ได้ ก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ การดูแลเด็กที่ใส่เครื่องช่วยหายใจลำบากนะคะ แล้วตัวเล็กเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจ มันแค่ขยับไปนิดนึง ก็ลึกไปแล้วท่อช่วยหายใจ บางทีทำให้เด็กเขียวไปเลย เครื่องช่วยหายใจเองก็จะมีอะลามบ่อย เพราะว่ามีสัญญาณเตือนเราบ่อย มันก็จะมีปัญหาได้ คนต้องเข้าออกตลอดเวลา นอกจากที่มีปัญหาทางเดินหายใจนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการกิน เด็กเหล่านี้เนี่ยกินอาหารเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้อาหารทางสายสะดือนะคะ ทางเส้นเลือดดำ เราต้องใส่สายสะดือเพื่อที่จะเจาะเลือดด้วย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเราต้องดูภาวะกรดด่างในร่างกายเขาตลอดเวลา แล้วก็จะมีปัญหาต่อก็คือเรื่องเลือดที่ออกในสมองได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นในเด็กที่อายุครรภ์ต่ำกว่า ยี่สิบแปด อาทิตย์ เพราะฉะนั้นถ้าจะเห็นว่าการดูแลเด็กเหล่านี้เนี่ยลำบากมากนะคะ ทำให้เราไม่สามารถรับผู้ป่วยได้ทุกราย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เราจะพยายามเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะครอบคลุมดูแลเด็กที่ มีอาการโควิด หรือเป็นโควิด เพื่อที่จะให้ทารกของเราปลอดภัย ทารกต้องรอด